แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางอ่อนสด เหนื่อยนะครับวันนี้ก็จะบอกว่า เหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ อยากจะบอกว่า ไปทำฟันมานะครับ เนี่ยนี่เหมือนงูเลยนะครับ เหตุผลคือ เดี๋ยวไหนแป๊บไป เขาเรียกว่าทำฟันมาเพิ่งพูดไปแบบนะครับ ทำฟันนะครับ นะทำฟัน เลยพูดแบบว่าไม่ค่อยชัดนะวันนี้ก็ไปทำมานะครับ ก็รู้สึก ว่าไม่ค่อยสบายนะครับ นี่ลูกบอลน้อยของเรานะครับ นะ พอเป็นบุญตานะครับช่วงนี้ก็ อากาศหนาวก็เล่นออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ยิง <coughs> เฉยนะครับ นี่ก็อยากจะบอกว่า ไม่สบายนะครับเหตุผลที่ไม่ลงคลิปนะครับ ก็คือปวดฟัน นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็พูดไม่ชัดนะเพราะมันแบบ มันไปทำมา ต้องเข้าใจนะครับ นะ โอเค วันนี้ก็ มีเรื่องแค่จะมาแจ้งเท่านี้แหละครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ตุ้ม yes โอเคเดี๋ยวลืมแจ้งอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ แจ้งเรื่องอะไรวะจำไม่ได้เลยยิงปืนเมื่อกี้นี้ยิงปืนเลยเขาเรียกยิงบอลหลอนเกาอย่างแล้วครับจังหวะนี้ นั่งหน้าบ้านดีกว่านะครับ ทำเนี้ยนั่งเล่นเกมนะครับ รถเก่งนะครับรถเก่ง โอเคครับสำหรับนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับตื่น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 พอแล้วครับ